ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกนะครับพี่พินเพื่อน ครับเป็นพระปิดตา หลวงพ่อคูณปริสุทโธทั้งสององค์เลยนะครับพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับถ้าเป็นสายเมตตาค้าขายโชคลาภต้องนี่เลยครับ ยกให้ นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับพี่น้องครับ นะครับท่านได้มอบสิ่งที่เป็นมงคลนะครับวัตถุมงคล สิ่งดีๆนะครับผมไว้ให้กับแผ่นดินไทยไว้ให้กับลูกกับหลานนะครับก่อนที่ท่านจะ เข้าสู่นิพพานหรือว่าท่านจะละสังขารไปในปี57นะครับผม58นะครับขออภัยด้วยนะครับปี58ก็แสดงว่าวัตถุมงคลของท่านที่มีกระแสโด่งดังตั้งแต่ปี 2530 นะครับ2530 นะครับก็คือเหรียญเริ่มจากเหรียญรุ่นสากลขึ้นมาจนถึง 2557 นะครับถ้าท่านใดได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับหลังจากปี 57 ไปก็คือไม่ทันท่านแล้วนะครับพี่พินเพื่อนครับ ครับสององค์นี้ก็คือพระปิดตามหาลาภทั้งสององค์นะครับพี่พินเพื่อน ทางด้านซ้ายมือผมนี้จะเป็นปิดตามหาลาภแบบฝังตะกรุดนะครับที่ ท้องแขนเห็นไหมครับ ฝังตะกรุดที่แขนด้านขวาวงพระหรือว่าซ้ายมือเรา เป็นตะกรุด ทองเหลืองนะครับนี่ครับออกตะกรุดทองเหลืองแต่เป็นทองเหลืองซีดแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นตะกรุดทองเหลืองซีดแล้ว ปี36นะครับองค์ซ้ายมือนี้สร้างปี36นะครับผมเป็นปิดตามหาลาภหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับเป็นเนื้อออกพระสมเด็จเลยนะครับ ผมเนื้อออกพระสมเด็จเลย แตกลานมีการแตกลานสวยงามมาก องค์ด้านขวามือผมนี้เป็นปิดตาสาริกามหาลาภนะครับ สร้างก็อยู่ไล่เลี่ยกันนะครับปี36 37ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับ พระที่มี กระแส นิยมนะครับผม ทางด้านสายเมตตามหานิยมของหลวงพ่อคูณปริสุทโธก็ถือว่าพระ สององค์นี้ทันท่านนะครับทันท่านปลูกเสกแน่นอน1,000,000%เพราะว่าปี36 37ท่าน ตอนนั้นท่านโอ้โหดังมากนะครับถ้าเปรียบเหมือน พระเกจิดังในปัจจุบันก็คือหลวงปู่ศิลาแหละครับนะครับเผลอๆท่านอาจจะดังกว่าหลวงปู่ศิลาด้วยซ้ำนะครับปี36 37นะครับพี่เพื่อน นี่ครับเรามาดูเนื้อหามวลสารกันนะครับดูเนื้อหามวลสารดูความเก่าปี36นะผมเห็นทีแรกผมหยิบขึ้นมาผมนึกว่าปี30นะครับผมเพราะว่าเก่ามากนะครับพี่เพื่อนครับมาดูเนื้อหามวลสารแบบ ใกล้ๆกันนะครับด้วยกล้อง 10x นี่แหละเห็นไหมครับ เก่าไม่เก่าดูเอาครับพี่เพื่อน ดูการแตกร้าวนะครับแตกลานเห็นไหมครับ จะว่าแตกลายงาก็ได้นะครับ เพราะว่าแตกทิ้งลงมาอย่างนี้เขาเรียกแตกลายงา ถ้าแตกลายสังคโลกเขาเรียกแตกลานนะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับดูตะกรุดครับโอ้โหเก่ากึกเลย <laughs> โอ้ยเก่าเก่าจริงๆนะครับ ตะกรุดถ้าเป็นปอกลูกปืนสมัยนี้ก็ คงจะเป็นในยุค ผมว่าสงครามโลกครั้งที่สองมั้งเนี่ยตะกรุดเก่ามากใช่ไหมครับนะครับ นะครับดูความเก่าตามร่องลึกๆนะครับพื้นที่ต่ำๆที่เราสัมผัสไม่ถึงก็จะมีคราบฝุ่น คราบความเก่า นะครับคราบ มวลสารหรือว่าการกายภาพของมวลสาร นะครับหลักๆว่ารุ่นนี้มีเนื้อผงเกสรด้วยนะครับเป็นส่วนผสมของ หลักๆของอบพระ มหาลาภครับผมปิดตามหาลาภ ครับจะมีเนื้อเกสรด้วยนะครับผม ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมานะครับว่ามีเนื้อ เกสรเป็นหลักๆเลยนะครับเนื้อผงเกสรนั่นแหละนะครับพี่น้อง แล้วก็มีผงพุทธคุณและหลายอย่างนะครับที่ หลวงพ่อท่านได้ให้ลูกศิษย์ลูกหานำมา พลีมวลสารสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมา ใครได้ไปถือว่าโชคดีแน่นอนนะครับพี่วินเพื่อนเพราะว่าท่านได้อธิษฐานจิตปลูกเสก นะครับพี่น้องครับหลวงพ่อคูณนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าท่านมี ญาณบารมีแก่กล้ามากครับผมมีฌาน สมาธิพลังจิตแก่กล้ามากนะครับพี่น้องครับพลังจิตท่านไม่ธรรมดานะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เพราะว่าก่อนนั้นก่อนที่ท่านจะมีข่าวดังนะครับตอนท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับ ท่านเคยไป ธุดงค์ถึงประเทศลาวนะครับโดยเฉพาะ ภูเขาควายนะครับผมแดนลี้ลับนี้ท่านเคยไปมาหมดไปมา โอ้โหไปดูประวัติท่านนะครับผมประวัติตาม สื่อต่างๆนะครับที่เอาลงตามช่องต่างๆที่เอาลง ท่านมีประสบการณ์ทางด้าน พลังจิต สูงมากนะพี่เป็นเพื่อนผีพูดผีปีศาจในกลัวท่านหมดเลยครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ผมอ่านดูประวัติท่านโอ้โห ไม่ธรรมดาครับหลวงพ่อคูณ ท่านสร้างวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อโลหะมีความศักดิ์สิทธิ์หมดทุกเนื้อนะครับผม ทุกรุ่นนะครับพี่บินเพื่อนครับ ทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภต้องนี่เลยนะครับ ครับที่ผมลงให้ดูนี่แหละ พยายามหามาให้ได้นะครับอันนี้ คือผมได้รับข่าวมาจาก FC ท่านหนึ่ง มี FC ท่านหนึ่งไม่ได้รับข่าวนะครับ FC ท่านหนึ่งนะครับแกเป็นคนชอบ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับผม อันนี้จริงแกก็ เคยเมื่อก่อนแกก็เคยชอบพระสมเด็จนั่นแหละครับ แต่ปัจจุบันแกจะวิ่งหาแกจะพยายามเสาะแสวงหาแต่พระ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธโดยเฉพาะพระปิดตา นะครับแกโทรมาหาผมนะครับแกบอกว่า แกมีเพื่อนคนจีนคนหนึ่ง ครับแสวงหาแล้วก็เช่าเฉพาะหลวงพ่อคูณอย่างเดียว นะครับแกบอกว่าเช่าเฉพาะหลวงพ่อคูณอย่างเดียว โดยเฉพาะพระปิดตามหาลาภ อันนี้ไม่อยากผมไม่อยากไม่ใช่ว่าผมอยากจะปล่อยพระ ครับไม่ใช่ว่าพูด ยกยอพระตัวเองอยากให้ พี่เพื่อนที่รับชมคลิปนี้มาสนใจอยากจะเช่าหาบูชาพระผมไม่เลยนะครับผมไม่อยากจะปล่อยนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะเก็บไว้นะครับพี่เพื่อนมีแต่จะแสวงหาเพิ่มอีก นะครับพี่น้องครับนี่ครับเพราะว่าเป็นพระที่เก่าแล้วก็ทันยุคหลวงพ่อคูณใครได้ไปถือว่าโชคดีนะพี่น้องขอให้เป็นของแท้นะครับย้ำขอให้เป็นของแท้ นะผม มาเข้าเรื่อง ก็คือ มีเพื่อนของแกเป็นคนจีนครับเสาะแสวงหาแต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเนื้อผง เป็นผงหรือว่าเป็นเหรียญโลหะต่างๆก็แล้วแต่นะครับแต่เขาอยากได้พระปิดตามหาลาภเพราะว่าเขาชอบชื่อหลวงพ่อคูณ นะครับเพราะว่า คำว่าคูณก็คือคำว่าเพิ่มนะครับคูณก็คือเพิ่มคนจีนก็จะถือ คำนี้มากนะครับคำว่าคูณนี่เป็นชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วหลวงพ่อคูณนะครับ ก็คือเพิ่มนั่นเอง นะครับพอดี คนจีนท่านนี้คนจีนคนนี้เขาก็เลยศรัทธาหลวงพ่อคูณก็เลยหาวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณมาห้อยคอพกติดตัวปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีผ่านมานะครับกิจการ ของแกนี้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆจนเพื่อนคนไทยคนนี้นะครับแกเล่าให้ผมฟังเพื่อนคนไทยคนนี้ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะเพื่อนคนจีนจะรวยเร็วนะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองกิจการเจริญรุ่งเรืองไวขนาดนี้ ก็เลยถามเพื่อนคนจีนบอกว่าห้อยพระอะไร ห้อยเฉพาะหลวงพ่อคูณอย่างเดียวว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็เป็นที่มานะผมของผม <laughs> เป็นที่มาของ เป็นแรงบันดาลใจนะครับพูดง่ายๆคือเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ผมเช่าหาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับผมกำลังแสวงหาอยู่นะครับ พี่เพื่อนท่านใดมีก็ส่งมาทางไลน์ให้ชมด้วยนะครับเผื่อ ชอบผมก็จะ ทักไปหานะครับพี่เป็นเพื่อนครับโดยเฉพาะพระปิดตานะครับไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับผมเนื้อโลหะผมมี พอแล้วครับพอถือว่าเยอะพอสมควรครับเนื้อโลหะพวกบรรดาเหรียญหรือว่า เนื้อโลหะต่างๆนะพี่เป็นเพื่อนนี่ครับ เป็นของดีจากหลวงพ่อครับผมหลวงปู่ก็ว่าได้นะครับท่านละสังขารไปแล้ว นะครับวันที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารท่านผมก็ไปนะครับเพราะว่า สังขารของท่านได้มา ทำการ เผาเขาว่าได้นะครับผมทำการส่งท่านอยู่หน้าพุทธมณฑลอีสานขอนแก่นวันนั้นผมก็ไปนะครับวันที่ ประชุมเพลิงศพท่านแหละ นะครับนี่ครับท่านก็เลยทิ้งของดีมาให้ลูกให้หลานได้ดูต่างหน้าก็ว่าได้หรือว่าได้ บูชา นะครับผมได้เก็บไว้บูชา ได้อะไรล่ะครอบครองได้กราบไหว้บูชาโอ้พูดยาก นี่ครับองค์ต่อมาครับเป็นพระปิดตาสาริกามหาลาภ นะครับเนื้อคนละอย่างกันเลย องค์นี้จะหนักไปทางเนื้อผงพุทธคุณและผงเกสรนะครับนี่ครับ องค์นี้นะครับผมน่าจะหนักไปทางผงพุทธคุณและผงเกสรจะแตกต่างกันนะครับกับองค์เมื่อกี้ องค์เมื่อกี้องค์นี้ก็คือออกไปทางเนื้อ อาจจะมีเผลอๆเป็นเนื้อออกพระสมเด็จนะครับอาจจะมีเนื้อปูนด้วยก็อาจเป็นไปได้ออกเนื้อสมเด็จเลยนะครับองค์แรก องค์สองนี่ออกเนื้อไปทางผงเกสร นะครับผมผงเกสรนะครับและผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับดูความเก่า ด้านซ้ายมือเราจะเห็นตอกคำว่านี่ครับน่าจะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับเนี่ย นี่ครับ น่าจะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับเป็นด้านซ้ายมือเรานี่ครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ ทาง ขวาหูองค์พระเห็นไหมครับ ขวาไหล่องค์พระนะครับหรือว่าซ้ายมือเราต่อโค้ดด้วย ทางนี้ก็มีครับอักขระยัน ยันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเนี่ยยันเหมือนกับยอยักษ์สลีนี่ก็คือเอกลักษณ์ยันของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เหมือนกับเหรียญรุ่นรับเสด็จเลยครับท่านจะตอกด้านหลังอักขระยันท่านจะติดด้านหลังแบบนี้ ดูความเก่าความเป็นธรรมชาติครับพระเมื่อ30กว่าปีที่ผ่านมาครับ ดูพระเมื่อ30กว่าปีที่ผ่านมาดูความเก่าสิครับ เห็นไหมครับ เก่ากึกเลยนะครับเนี่ย ตามซอกตามมุมต่างๆมีการ เหมือนกับการงอกนะครับผมการงอกของมวลสาร นะครับ การงอกของมวลสารนะครับขึ้นประปราย เต็มพื้นผิวนะครับตามซอกตามเบือบต่างๆนี่คือพระแท้ ดูง่ายสบายตาครับพระปิดตา ด้านหลังเป็นสาลิกานะครับนี่ครับตรงกลางเป็นสาลิกา ด้านบนก็จะเป็นเหมือนกับเป็น มีพานเหมือนกับมีลูกนิมิตเป็นลูกแก้วน่าจะเป็นลูกแก้วนะครับผมนี่ครับ ด้านซ้ายก็มีอักขระยัน ด้านบนก็ยันเต็มครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง นะครับ พิธีไม่ธรรมดาครับพิธีอธิษฐานจิตปลูกเสกคงจะพิธีใหญ่มากนะครับดูอักขระยัน นะครับ นี่ครับพระปิดตาสาลิกามหาลาภอันนี้ออกวัดผ่านศึกนะครับ วัดผ่านศึกอนุกูลครับผมนี่ครับนครราชสีมานะครับก็เป็นวัดใน สาขาของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นี่ครับพระปิดตาสาลิกามหาลาภไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้ นะครับไม่ต้องดูอะไรมากมายครับผมพระแท้ดูยังไงก็แท้ นะครับดูมวลสารนะครับผมความเป็นธรรมชาติขององค์พระดู ขอบข้างเห็นไหมครับวิธีประกบพิมพ์ ยังเป็นเสี้ยนอยู่นะครับเป็นเสี้ยนเสี้ยน พระแท้ดูง่ายสบายตาผมก็ไม่อยากจะส่องอะไรมากมายก็รู้ว่าแท้แน่นอน1,000,000%นะครับผมเจ็บนะครับผมสององค์นี้คือเจ็บนะครับนี่นะครับในใจไม่อยากจะปล่อยนะครับผมเว้นจากผมจะได้มาเพิ่มอีก นะครับ ผมก็มีอีก นะครับผมแต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าจะมาลงให้ชมกันเป็นปิดตาเหมือนกัน นะครับแต่ออกผงช็อกสีขาวเลย เป็นผงช็อกเป็นเนื้อออกช็อกเลยครับสีขาว จั่วเลยนะครับสีขาวจั่วเลย น่าจะสร้างอยู่ประมาณปี37 38ประมาณนี้นะ37 38นะครับพี่พินเพื่อนเดี๋ยว EP หน้ามาให้ลงให้ชมเป็นพระปิดตามหาลาภเหมือนกัน นะครับแต่รุ่นนั้นมีกล่องนะครับผมรุ่นนี้ ผมได้มาแบบนี้แหละนะครับไม่รู้ว่ากล่องไปไหนนะครับผม <laughs> นะครับเจ้าของเดิมเขาให้มาแบบนี้นะครับเช่าหาบูชามา เป็นพระปิดตาที่มีประสบการณ์สูงมาก นะครับแม้กระทั่งชาวจีนชาวต่างชาติยังยอมรับนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณไม่เฉพาะพระปิดตาอย่างเดียว พระอะไรก็แล้วแต่ขอให้หลวงพ่อคูณท่านเสกก็พอทันท่านก็พอนะครับพี่เป็นเพื่อน แต่อยากให้ดีก็คือถ้าเน้นไปทางค้าขายครับค้าขายโชคลาภ นะครับต้องนี่เลย ปิดตาพระปิดตานะครับปิดตามหาลาภ หรือว่าปิดตารุ่นไหนก็แล้วแต่ดีหมดนะครับผมของหลวงพ่อคูณขอให้ทันท่านนะพี่เป็นเพื่อนย้ำขอให้ทันท่าน เว้นจากหลังปี57ไปอันนั้นไม่ทันนะครับถ้าสร้างปี58ไม่ทัน1,000,000%เพราะว่าท่านละสังขารปี58นะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าต่ำกว่า58ลงมา คือพูดง่ายๆตั้งแต่ที่ท่านสร้างมานะครับที่ท่านดังโด่งดังมาก็ปี12ใช่ไหมครับ2512ซึ่งผมยังไม่เกิด นะครับท่านสร้างรุ่นแรกมาปี2512เป็นเหรียญใช่ไหมครับเหรียญรูปไข่ จนมาถึง ปี2512จนมาถึงปี2557คือทันท่านหมดนะครับพี่วินเพื่อนครับท่านจะสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ที่โด่งดังที่สุดก็คือปี36 37นะครับ36 37นี่ครับท่านดังมากหลวงพ่อคูณ นะครับผมท่านดังมากวัตถุมงคลของท่านโอ้โหแรงมาก แรงทะลุโลกเลยนะครับพี่วินเพื่อนครับ นี่ครับ ทันท่านแน่นอนนะครับเริ่มจากปี12ถึงปี57ถ้าปี58ไปไม่มีแล้วครับไม่ทันท่านแล้ว ท่านเข้านิพพานไปแล้ว ครับพี่น้องนี่ครับ เอามาให้ชมแค่นี้ครับสายเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภต้องนี่เลยหลวงพ่อคูณปาริสโตครับผมครับ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนพี่พินเพื่อน ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธจงปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายโชคลาภร่ำร่ำรวยครับพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ